ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยชอบชอบแว้นมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็มีเพื่อนเป็นเด็กแว้นค่อนข้างเยอะ
ยกล้อไหมคะ
อืม
ยกครับ
อืม
นอนไหมนอนราบไหมอ
มีบ้างคืรับเพราะว่ามันจะ
ม
ยกขาตีหนีเลยอะ
ขาตีน
ขาและลาบเงี้ยเหรอ
เราเชื่อเรามีความเชื่อว่ามันจะลู่ลม
เด็กแว้นคุณกล้าเล่าไหมเรื่องนี้
ใครใครคือเด็กแว้นคุณ
กล้าครับมา
เออ
จริงๆมันคืออดีตของเราเนี่ยแหละอดีตที่ตัวเองตอนอยู่สมุทรสาคร
อืม อ่า เฮ้ยเด็กเด็กที่ไหนนะ
ชอบ สมุทรสาครครับ
โอ้ยเหรอเฮ้ยเด็กที่ไหน
อะไรอะไรนะ
เด็กที่ไหนเราอ่ะ
เด็กนี่อยู่เวเนซุเอลา
โอ้ย
โตเมืองนางงาม
โตเมืองนางงาม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่ไม่ประกวดล่ะฮะ
อืมก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนใฝ่หาความรู้มากกว่าค่ะ
อืม อืมโฟกัสเรื่องงาน
นี่
มีผัวก่อน
เชิญฮะ คุณเด็กสมุทรสาคร
จริงๆมัน ตั้งแต่สมุทรสาครครับคือต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยชอบชอบแว้นมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็มีเพื่อนเป็นเด็กแว้นค่อนข้างเยอะ
ยกล้อไหมคะ
อืม
ยกครับ
นอนไหมนอนราบไหมอ
มีบ้างคืรับเพราะว่ามันจะ
ม
ยกขาตีหนีเลยอะ
ขาตีน
ขาและลาบเงี้ยเหรอ
เราเชื่อเรามีความเชื่อว่ามันจะลู่ลม เวลาที่เราแบบบิดออกไปหรือว่าเวลาที่เราจะส่งตัวแต่ว่าหมอบนิดนึงอย่างเงี้ย
ต้องต้อง aerodynamic นิดนึง
อ่าเขาทำกัน
อ่า
อ๋อคุณแต่งรถอะไรบ้างท่อเธอบิด
ก็ส่วนใหญ่ก็เล่นมีท่อมีใส่คาบูใส่อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยเสียง
เสียงเสียง
อืม
ครับผม
นมหนู มีจูนแบบนมหนูไหม
ล้อทอง
ล้อทองจูนนมหนูก็ก็ทำแบบเด็กแว้นเลย
ล้อทอง ก็ทำเลยอย่างนั้นครับออกไปทุกๆเย็น
ดึกดึกไหมทุกเย็นอืม
ช่วงเย็นช่วงดึกเนี่ยแม่ก็จะเครียดแล้วเพราะว่า
อืม
เริ่มแบบโทรศัพท์หาเพื่อนไงเพื่อนออกไปเฮ้ยไปล่อนที่ตลาดกันหน่อยเงี้ยไปเจอกันหน่อยเงี้ยบางทีก็ไม่รู้นะมันเป็นความฟีลแบบเราก็ไม่จอดคุยกันนะ
เออ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นแก๊งเนี่ยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแว้นไปแว้นมาบางทีก็ไปกินกินข้าวกินอะไรเงี้ยพี่
อืม
มันเป็นความสนุกความสุข
สนุกแบบไม่
แล้วมันมีสาวไหมสาวว่าจะชอบเด็กแว้นไงพอมีมอเตอร์ไซค์แต่งเนี้ยเออ
ก้อยก้อยน้องก้อยสก้อย
กี้อ่ะอีกี้มีไหม
มีมี
อ่า
มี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 ที่มหาชัย
เออ แล้วจับอีกี้ยกอย่างนี้เลย
เอ้ย
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาซ้อนอยู่เรายกไหม
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้นยังไม่ได้ไป
อ่
อ่า
ไม่ไปถึงขนาดนั้นก็คือเราเราชอบความเร็วแต่
า
อืม
มีแข่งบ้างไปแข่งที่ที่สะพานท่าจีนก็มีแบบเหมือนเหมือนแข่งวัดความเร็วกันอ่ะ
อืม
ครับ
ก็
คุณเคยล้มอะไรอย่างนี้ไหม
มีฉลับบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ผมผมจะไม่ไม่ไม่โดนอุบัติเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็มีฉลับบ้างแต่มีเพื่อนส่วนไหนเพื่อนๆก็มีล้มมีอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบบางบางจุดเนี่ยมันเร็วมันเร็วแบบเร็วมากเราจะเอาแบบว่าแค่วัด
อืม อืม ใจอ่ะใจมันสู้อ่ะ
ใช่ ใจมันสู้เราจะเอาแค่วัดแบบความเร็ว ตอนตอนวิ่งทางตรง
อื
มากกว่า ครับเพราะบางทีมันจะมีการแข่งแบบว่า
ม
ซอกแซกว่าเฮ้ยจุดนี้จากจุดนี้ไปนี่ไปนี่อย่างนั้นนะมันจะเสี่ยงแต่ผมผมเล่นเอาแบบ
อืม
ทางตรงทางตรง
ทางตรงอย่างเดียว
ไปไหนอะคน
มาถึงตรงนี้เลยเหรอมันเหมือนเป็นอดีตอะพี่
ใจใจตอนนั้นคือเวลาเวลาขับมอเตอร์ไซค์พอพอมันเร็วอะมันใจมันมันได้นะ
มันเหมือนมันรู้สึกดีอะ
มันฮึกเหิมเหรอ
อืม
มันเหมือนลมปะทะหน้าอย่างเงี้ยมันมันมันรู้สึกดีมากกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรนะเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนๆเราก็ทำกันเนาะเรามีเพื่อนเราก็
อืม
แก๊งอะ
แก๊งเราอ่ะเออ
เดอะแก๊ง
ใช่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยดีว่ะ
อืม
เราเราได้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันมันคือเขาเรียกว่า มันสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นนะเพราะบางทีเราพอเราเราพอเราโตขึ้นเราก็รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือการสร้างความรำคาญนะ
อ๋อ อืม
พ่อแม่ที่เขาพยายามบ่นเราด่าเราเนี่ยเราตอนนั้นเราคิดไม่ได้
อืม
เราจะเชื่อเพื่อนอย่างเดียวเราเชื่อว่าเฮ้ยเนี่ยนี่คือนี่คือ
นี่คือถ้าถ้าใครทำเจ๋งหรือว่าอะไร
ใช่
จะเด่นในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันคือมันมันโอเค
อืม
มันมันได้การยอมรับ
อ
ครับผืม
ม